สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้หมอหนุ่ยจะมารีวิว stethoscope นะคะ มีอะไรกันบ้าง ปกติเราขายกันอยู่แล้วนะคะ stethoscope ของ KRUUSE นะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะจะมารีวิว 3 ตัวนะคะ เป็นตัวใหม่ที่เราเอามาจำหน่ายนะคะ ปกติเนี่ยเราจำหน่ายกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นแบบ Dual Tube นะคะของ KRUUSE ค่ะ ตัวนี้ราคาย่อมเยามากนะคะ ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ คุณภาพดีแล้วก็ขายมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ามีอีก 3 ตัวใหม่ที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็จะมีตัว Professional นะคะ มีตัว Small Head ค่ะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นรุ่น Cardio นะคะ แต่ละอันแตกต่างกันอย่างไรบ้างมาดูกันนะคะ ตัวแรกค่ะ ตัวแรกก็เป็น Professional นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ตัวสายนะคะมีความยาวประมาณ 75 เซนนะคะ ทั้ง 3 อันความยาวสายพอๆกันนะคะ 75 เซนแล้วก็สายสีดำนะคะ ตัวหัวนะคะก็จะมี 2 ฝั่งก็มี diaphragm 1ข้างนะคะค่ะ แล้วก็มีตัวโดมอีก 1 ฝั่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัว diaphragm นะคะมีความกว้างอยู่ที่ 44 mm นะคะ หรือ 4.4 เซนนะคะค่ะ ก็เป็นขนาดปกตินะคะที่เรานิยมใช้กันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัว ear piece นะคะ ก็จะนิ่มๆแบบนี้ จะมีเสียงตลาดนัดนะคะ บ้านอยู่ใกล้ตลาดนัดนิดนึง เจริญ <laughs> นะคะ แล้วก็นะคะแบบนี้ค่ะ สายสีดำค่ะ ดูเท่ๆ ใช้งานนะคะ ในรุ่นถัดไปค่ะ ก็จะเป็นรุ่น small head นะคะ มา unbox กล่องแกะกล่องกัน รุ่น small head นะคะ กล่องดูดีนะคะ ปกติทุกอันก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้ค่ะ รุ่น small head ค่ะ ก็ตัว head ก็จะเล็กลงมานิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ตัวโดมนะคะ ขอโทษตัว diaphragm นะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 40 mm นะคะ ส่วนอันนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 44 mm นะคะ ก็กว้างกว่ากันนิดนึง อันนี้กว้างกว่านิดนึงนะคะ ตัวนี้ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะคะ อันนี้ดีเลย เสียงดีค่ะ ฟังชัดนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นฝั่งที่เป็นโดมค่ะ ตัวสายนะคะ แล้วก็มีหูฟังให้ค่ะ ค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำมากๆค่ะ รุ่น Cardio ค่ะ นี่ แตกต่างยังไงกับรุ่นปกตินะคะ รุ่น Cardio ตัว diaphragm มีขนาดเท่ากับ Professional นะคะ ก็คือ 44 mm นะคะ นะคะ diaphragm เท่ากันกับรุ่น Professional นะคะนี่ เอ๊ะ ค่ะ แต่มาดูโดมด้านหลังนะคะ อันนี้เรื่อง cardio นะคะ นั่นไงล็อกคออย่างเดียวพี่ใกล้ตลาดนัดนิดนึงค่ะ นะคะ ดูนะคะ อันนี้ เสียงดังฟังชัดนะคะ เหมาะกับการฟังคลื่นความถี่ต่ำๆนะคะ โดยเฉพาะเสียง cardio นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะค่ะ ในกล่องก็จะบรรจุมาเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็แต่ละตัวนะคะก็จะมีตัวอะไหล่มาให้นะคะ ตัวอะไหล่ก็จะบรรจุอยู่ในกล่องแบบนี้ค่ะ อะไหล่ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เอาแกะก่อนแป๊บนึง นะคะ มี diaphragm ให้1ชิ้น อันนี้ของ small head นะคะ นี่เราจะทำไงถึงได้ชัดค่ะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ สำรองของหูฟังค่ะ ก็จะมีไซส์อีกอันนึงก็คือเป็นสีขาวนะคะ เป็นไซส์เล็ก เผื่อบางคนชอบอันเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเล็กหน่อย แล้วก็อีกคู่นึงก็จะเป็นสีดำนะคะ รุ่นนี้ก็จะ นิ่มหน่อยนะคะ ก็คือเหมือนที่ติดมากับเครื่องนะคะ ก็จะเป็นหูฟังให้สำรองนะคะ ดีดีค่ะ เสียงดังฟังชัดคุณภาพดีราคาไม่แพง นะคะ ถ้าเกิดตัว professional นะคะก็ 3,000 กว่าบาทค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะแพงกว่า small head ก็จะแพงกว่า professional นิดหน่อยนะคะ หลักร้อยค่ะ แพงกว่านิดหน่อยประมาณ 4,000 นะคะ ส่วน cardio ก็จะอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ ถามผู้แทนฝ่ายขายในเขตของท่านได้นะคะ อยากฟังอยากดูตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดหลังโควิดก็จะเอาไปให้คุณหมอได้ลองฟังได้ ก็ลองติดต่อกับผู้แทนฝ่ายขายมานะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงนี้ค่ะ คราวหน้าจะมีอะไรก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ มาจบมาในมาดคุณหมอของดีเราต้องลอง